ครบรอบ ห้า ปี ความสำเร็จโครงการไทยเด็ด พร้อมตั้งเป้าการเติบโตอย่างต่อเนื่อง บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชน สืบสานผลงานอัตลักษณ์ท้องถิ่น เปิดประตูสู่ความสำเร็จ เพื่อให้สังคมไทย เติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน พร้อมผลักดันให้เกิดการพัฒนาสินค้าชุมชน ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับ โดยได้รับการคัดสรรร่วมกับพันธมิตรแล้วว่า เป็นสินค้าดี สินค้าเด็ด สินค้าอัตลักษณ์ประจำถิ่น ภายใต้โครงการไทยเด็ด มาจำหน่ายที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ ซึ่งเปิดให้บริการแล้วกว่า สามร้อย สาขา คุณดิษฐทัศน์ปัญญารชุน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือ โอ อาร์ กล่าวว่า เพื่อสนับสนุนการเป็นศูนย์กลางในการเติมเต็มทุกความสุข และเติบโตไปพร้อมกับชุมชนอย่างยั่งยืน ของสถานีบริการ พี ที ที Station ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ การช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตผ่านโครงการไทยเด็ด เพื่อสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ จึงประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และภายใต้สโลแกน ไทยเด็ด พื้นที่ของเด็ดของคนไทย จัดสรรสินค้าคุณภาพดี มีชื่อเสียง และเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ที่โดดเด่นเฉพาะพื้นที่ มาร่วมให้บริการในร้านไทยเด็ด แบ่งสินค้าเป็น สี่ หมวด ได้แก่อาหาร เครื่องดื่ม ของใช้ เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับ รวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดร้อย รายการ และหนึ่งในนั้น ได้รับการคัดสรรให้เป็นสินค้าไทยเด็ดซีเล็คอีก สิบห้า รายการ